ตกได้ปลาหมึกแล้วเนี่ยใช่ไหม
บะมือ
จะไปไหน จะไปไหนครับ
เล่นเกม
เล่นเกมเหรอครับ
เล่นเกม
ไหนรักมีตังค์ไหมอ่ะ
นี่
มีไหนอ่ะ
แล้วก็อยู่ตรงกระเป๋าป๊าป๊าเนาะ
ไม่มีลูก
นี่ นี่ไงอันนี้
อันนี้อ่ะ
เฮ้ใช่ดิ เอออันไหนกันแน่ครับป๊าป๊าลูก
ไปเลยไปไปเลยไป เดินไปเดินไป มีไหม ไปแลกเหรียญกับลูกแลกเหรียญกัน เนี่ยครับรักรักน่ารักครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ตู้แลกเหรียญตรงนี้ลูก นี่แลกเหรียญตรงนี้เอาเท่าไหร่เอากี่บาท อ่ะเดี๋ยวป๊าเดี๋ยวป๊าใส่ให้ เอาสี่สิบบาทนะ โอเคเดี๋ยวป๊าแลกให้นะครับ โอเคแลกเหรียญแล้ว ได้มาสี่เหรียญ เหรียญละสิบบาท อ่านี่ครับนี่
ไม่ได้
ใส่ทีละอันนะลูก ใส่ได้ไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวป๊าป๊าหยอดให้ เดี๋ยวป๊าป๊าหยอดให้ครับ รักจะเล่นเกมไหนบอกป๊าป๊า เอาอันไหนเอาอันไหน เอาไหนบอกป๊าป๊าเอานี้เหรอ โอเค อ่าหยอดเป็นไหมครับหาที่หยอดก่อน โอเค
ป๊าป๊าดูไอยิ้มดิ
เออไปแล้วไปแล้ว
ดูไอยิ้มดิ
หมุนเลยหมุนหมุนหมุน อ้าวหมดแล้ว อ่าออกเลยออกเลย มียิงไดโนเสาร์ด้วยนะเอาไหมเอาไหม เอาใช่ไหม อ่ายิงไดโนเสาร์ครับ อ้าว อ่าหยอดเหรียญหยอดเหรียญ นี่หยอดเหรียญครับหยอดเหรียญเลยเนี่ยหยอดเหรียญข้างล่างลูกนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไปเลย go ยิงเลยยิงเลย ยิงไดโนเสาร์ให้ตายเลย ได้เท่าไหร่เนี่ยแปดร้อยคะแนน
มีเอเลี่ยน
ยิงต่อยิงต่อเอเลี่ยนแล้วเอเลี่ยน เอเลี่ยนต่อเลย
ห้าห้าเดียวละแก
อ้าวจบเกมแล้ว อศูนย์หกอะไรลูกอันนี้เกมอะไรเนี่ย
เกม
เกมทุบกบ Crazy Frog เอาใช่ไหม รักเอาใช่ไหม
อยากเอาเอา
เอาเกมนี้นะ
ไอ้รักเลยดิ
อ่าเหรียญครับ
เรียนนี้
อ่าหยอดได้ไหม หยอดข้างบนลูกหยอดข้างบนครับหยอดข้างบนหยอดรูข้างบนครับ เนี่ยรูนี้ลูก เนี่ยรูนี้ อ่าหนึ่งอ้าวเรียบร้อย อ้าวทุบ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  ทุบอีกทุบอีกทุบอีก อ้าว หมดแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย ได้สิบแปดแต้มลูก ไป ไปไปเกมใหม่ไปเกมใหม่ แล้วจะตกปลาเหรอ ตกปลาเป็นเหรอลูก
จะตกปลาที่ร้าน
ตกปลาฉลามใช่ไหม โอเคอ่ะ อันนี้เหรียญเหรียญเหรียญ
เรียนอันนี้
อ่ะหยอดหยอดหยอด อ่าลุยอ่ะหยอดหย่อนลงหย่อนลง หย่อนเบ็ดลงนี้ลูกอ่านี่นี่หย่อนเบ็ดลง นี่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 เออนี่นี่นี่หมุนหมุนหมุน อ่า
ไม่ไม่เกี่ยวรักไอ้มุน
อ่าหย่อนลงหย่อนลง หย่อนลงหย่อนลงอ่ะดึงดึงดึงหมุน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 แล้วหมุนแล้ว หมุนดิลูกหมุนดิ หมุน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  นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหม หมุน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  นี่ได้แล้วหย่อนลงหย่อนลง
มามือ
เอาอีกกดอีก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 กดกดลงกดลง เร็วสิบสามวิสิบสามวิ สิบสามวิ หมุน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  หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุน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  เอา หมดแล้ว
แล้ว
ได้แปดตัว หมดแล้วสี่สิบบาทกลับบ้านเลย หมดแล้วหมดแล้วไปกลับบ้านกัน
มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วตังตังหมดแล้วลูก ไปไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกันครับไป บ๊ายบายครับ
บาย กดไลค์กดแชร์ช่องน่ารักเลยนะครับขอบคุณครับ